วินเป่ากับพี่ป๊อปไหมหนึ่งสองพู วินเป่ากับพี่ป๊อปไหมหนึ่งสอง วินอยากได้ฟองสบู่พี่เหมียว ขอพี่ป๊อปสิลูก ขอหน่อย คนก็สนใจแต่รถ โอ้โห พ่นไปตรงนู้นพ่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นหนึ่งสอง เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสอง
โอเค อันนี้นะคะพี่ก็ใช้เป็นอันนี้
น้ำสบู่สำเร็จรูปสำเร็จรูปของเขาเลย
ก็เทลงไป ถ้าใช้ไม่หมดก็ค่อยเทกลับนะคะทุกคน
วินร้องร้องร้องเพลงอะไรหนูนี่นะ Kawin ร้องเพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่ให้ฟังหน่อย เออใช่ใช่คุณพ่ออย่ากวนเขานะ
รังนกเหรอ
นกรังนกรังนกเขามาสร้างใหม่ตรงเนี้ยค่ะ ตรงมุมบ้านเห็นไหม
นี่ก็ทุบ
โอ้โห
เยอะมาก อย่าอย่า
ระวังล้ม
พี่ว่าพี่จะไปตัดอีกให้มันสั้นกว่านี้เพราะมันต้องใช้ลมเยอะมาก
อืม
ถ้ายิ่งอยากได้ฟองเยอะก็ต้องเอาหลอดมาเยอะๆนะคะทุกคน
มันเน่าแล้วค่ะหมามาก็เลยวางไว้ตรงนั้นเพราะว่าลูกดีหมามาเอาเข้าบ้านละ เนี่ยอีกลูกหนึ่งอยู่ข้างบนนู้นเลยค่ะ ไหนล่ะบนนู้นตรงนี้ ตรงนี้ กล้องจะเป็นอีกมุม
อืมอืมความจริงพี่ปีมีอีกเยอะนะคะแต่ว่าพี่ปีเอาแค่นี้ก่อนมีหลอดเยอะ โอ้
วินวินดูพี่ป๊อปวินดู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  ฟองสบู่เยอะเลย
เว้นเว้น
วินดูดิ วินครับวินครับดูว้ายน้องอาบน้ำแล้วดู
หนูก็อาบน้ำแล้วเด้อ
อ้าวจริงอ่ะ
อาบแล้วเพราะตอนนั้นหนูไปเล่นสวนมา
อ๋อ โอ้วินดู
ต้น
โอ้ ใหญ่มาก
Kawin Kawin
เฮ้ยวินมันดึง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 อ่ะดึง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  โอ้ย
อ่ามัน
อ่าอีกนิดนึงเอาใหม่นะคะเอาใหม่นะคะอันนี้เอาใหม่นะ เอามาอีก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 เยอะๆเลยค่ะ
ได้แค่เนี้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอันนี้ช็อตช็อตสุดท้าย
ก่อนปิดคลิปแล้วพี่ป๊อปเล่นต่อเนาะ มาม่าจะไปกินข้าว <laughs> มาม่าอยู่กับข้าวแล้ว เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mommy Channel ให้เราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
เป็นแบบพวงองุ่นเลยอ่ะ
ย <laughs>